สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบ้านเดี่ยวสวยๆ พร้อมอยู่ทำเลใจกลางเมืองอุบลราชธานีค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวทรงปั้นหยา ดีไซน์ทันสมัย แข็งแรง สร้างใหม่ทั้งหลังค่ะ ราคาสุดคุ้มเพียง 1.89 ล้านบาทเท่านั้น ลองคิดดูสิคะ บ้านเดี่ยวทำเลแบบนี้ในราคาไม่ถึง 2 ล้าน หายากแล้วจริง ๆ นะคะ ที่สำคัญคือทำเลทองมากๆค่ะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิ์เพียง 800 เมตรเท่านั้น สะดวกสบายสำหรับครอบครัวที่มีลูกน้อย หรือผู้สูงอายุ ใกล้เซ็นทรัลอุบลราชธานีเพียงแค่ 1 กิโลเมตร อยากช้อปปิ้ง กินข้าว ดูหนัง ขับรถไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงค่ะ และยังห่างจากถนนบายพาสแจ้งสนิทเพียง 800 เมตร เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดเลยค่ะ มาดูตัวบ้านกันบ้าง บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยลงตัว 3 ห้องนอน ขนาดกำลังดีสำหรับครอบครัว 2-5 คน มี 2 ห้องน้ำ ดีไซน์แยกสัดส่วน สะดวกต่อการใช้งาน 1 ห้องครัวที่ออกแบบให้โปร่ง ระบายอากาศดี ทำอาหารได้ไม่อึดอัด และยังมีห้องโถงกว้างๆสำหรับพักผ่อน หรือจัดมุมนั่งเล่นกับครอบครัวค่ะ ในเรื่องวัสดุงานก่อสร้างก็ใส่ใจทุกรายละเอียด ใช้วัสดุคุณภาพดี หลังคาทรงปั้นหยาสวยงาม ทนทาน ระบายความร้อนได้ดี เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบบ้านเราค่ะ และที่พิเศษสุดๆ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่สนใจค่ะ เพียงจองวันนี้แค่ 999 บาทเท่านั้น ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เลยจ้า ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีของแถมอีกหลายรายการ ที่จะทำให้คุณพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที เรียกได้ว่าซื้อวันนี้คุ้มกว่าที่เคยมีมาแน่นอนค่ะ บ้านเดี่ยวสวยๆ ทำเลทองใจกลางเมืองอุบลราชธานีแบบนี้ มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบตัดสินใจด่วนก่อนจะพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ไปค่ะ